ยาหรือภัยเงียบ ทำไมเราต้องใช้ใบสั่งแพทย์ และทำไมการคัดค้านแบบเหมารวมจึงอันตราย ในยุคที่ข้อมูลไหลเร็ว แต่ความเข้าใจจริงกลับเดินช้า กัญชากลายเป็นประเด็นร้อนในสังคม มีทั้งคนที่เชียร์สุดใจ และคนที่ต่อต้านอย่างหัวชนฝา แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าสองฝั่ง คือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของประชาชนทั่วไป ที่กำลังเชื่อว่า กัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว ปลูกเองใช้เองได้เลย มันดีกว่าบุหรี่กับเหล้าอีก ประโยคเหล่านี้อันตรายมาก เพราะมันทำให้คนจำนวนมากเริ่มทดลองใช้กัญชาแบบไม่มีการควบคุม ไม่มีคำแนะนำจากแพทย์ และไม่มีความเข้าใจระบบสมองของตัวเองเลย ทำไมต้องมีใบสั่งแพทย์ หลายประเทศทั่วโลกที่ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์ จริงๆ ล้วนแต่มีระบบควบคุมเข้มงวด ใช้เฉพาะในโรคที่จำเป็น เช่น โรคลมชักบางชนิดที่รักษาด้วยยาอื่นไม่ได้ ผู้ป่วยมะเร็งที่มีผลข้างเคียงจากเคมีบำบัด โรคพาร์กินสัน หรือผู้ป่วยเอดส์ที่เบื่ออาหารรุนแรง แต่ไม่ใช่ใช้เพื่อความบันเทิง หรือใช้ได้อย่างเสรีตามอำเภอใจ ใบสั่งแพทย์จึงไม่ใช่แค่ขั้นตอนราชการ แต่มันคือระบบที่ป้องกันไม่ให้คนทั่วไป โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ได้รับผลกระทบต่อสมองในระยะยาว แล้วกัญชาเบากว่าเหล้ากับบุหรี่จริงหรือ หลายคนมักใช้ข้อเปรียบเทียบว่าเหล้าบุหรี่ก็ถูกกฎหมาย ทั้งที่อันตรายกว่า แล้วกัญชาทำไมจะใช้ไม่ได้ แต่คำถามนี้ต้องตอบกลับด้วยข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ว่า สุราและบุหรี่เป็นภัยที่เราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ว่า พอปล่อยเสรีเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำๆ เรามีคนไทยตายจากโรคที่เกี่ยวกับสุราและบุหรี่ปีละเป็นแสนราย ถ้าเรารู้ว่ามีบางอย่างอันตรายอยู่แล้ว ทำไมเราจะไปเปิดประตูรับภัยใหม่เข้ามาอีก โดยไม่มีหลักประกันอะไรเลย กัญชาจึงไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาเทียบกับเหล้าบุหรี่เพื่อใช้เสรีได้ เพราะมันคือสารที่กระตุ้นสมองลึกในระดับที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่าผลกระทบจริงคืออะไร โดพามีน ความสุขที่กลายเป็นหลุมพราง สิ่งหนึ่งที่กัญชากระตุ้นคือการหลั่งโดพามีนในสมอง โดพามีนคือสารเคมีในสมองที่เกี่ยวกับความสุข ความพึงพอใจ และแรงจูงใจ แต่เมื่อได้รับการกระตุ้นจากกัญชาอย่างซ้ำซาก สมองจะเริ่มเสียสมดุล ผลกระทบของโดพามีนที่หลั่งผิดปกติจากกัญชา ติดพฤติกรรม สมองจะเรียนรู้ว่าใช้กัญชาเท่ากับสุข จึงอยากใช้ซ้ำแม้ไม่มีความจำเป็น ภาวะซึมเศร้าเมื่อไม่มีกัญชา เพราะสมองเคยชินกับการรับความสุขจากสารภายนอก มันจึงหยุดผลิตโดพามีนเอง ส่งผลให้เกิดอาการซึมเศร้า หดหู่ สมาธิสั้น การตัดสินใจแย่ลง โดยเฉพาะในวัยรุ่น สมองที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่ อาจเกิดภาวะคิดช้า เรียนรู้ช้า ติดนิสัยหลีกเลี่ยงความยาก จิตหลอนและโรคจิตเภท งานวิจัยพบว่าผู้ที่ใช้กัญชาหนักมีความเสี่ยงสูงต่ออาการหลอน หวาดระแวง และในบางคนอาจกระตุ้นโรคจิตเภทให้แสดงออก สรุป ความเสรีต้องมีความรู้รองรับ การใช้กัญชาทางการแพทย์เป็นเรื่องดีและควรมีพื้นที่ แต่การใช้กัญชาอย่างเสรีโดยไม่มีการควบคุม คือการเปิดประตูให้เด็กไทยโตมากับสมองที่ผิดปกติ ผู้ใหญ่บางคนใช้กัญชาทุกวันจนติดโดยไม่รู้ตัว และเกิดสังคมที่สับสนว่าอะไรคือสุขภาพ อะไรคือพฤติกรรมเสพติดแฝง เราจึงต้องพูดเรื่องนี้ด้วยข้อมูลไม่ใช่ด้วยอารมณ์ การปกป้องสังคมไม่ใช่การตีกรอบ แต่มันคือความรักในระยะยาว เพื่อให้ลูกหลานเราเติบโตในสังคมที่ยังมีสติ